ขวัญล่าจ๋า
เทพคะ
เฮ้ยขวัญล่าวันนี้นึกยังไงจ้าขวัญล่า
ค่ะ
จะดื่ม
อ้าว
ปกติคุณเทพไม่เคยเห็นขวัญล่าเลยนะ
ก็วันนี้เป็นวันพิเศษเราได้แพรวจันทร์เข้ามาในบ้านเนี่ยโอ้ยขวัญล่ารู้สึกมีความสุขที่สุดเลยไม่คิดว่าคุณเทพจะทำเพื่อขวัญล่าขนาดนี้
ขวัญล่ามีความสุข คุณเทพก็มีความสุขจ้า
น่ารักจังเลยงั้นเอาอย่างนี้นะคะคุณเทพค่ะวันนี้เรามากินเพื่อฉลองที่ได้แพรวจันทร์เนี่ยเข้ามาในบ้านความสุขของเราทั้งสองคนด้วย
เออแต่ขวัญล่าดื่มเถอะจ้าขวัญล่าก็รู้ว่าคุณเทพน่ะดื่มดื่มไม่เป็นดื่มไม่ค่อยเก่ง
โหคุณเทพนิดนึงนะนะได้ไหม วันนี้วันเดียวจริงๆแล้วขวัญล่าเนี่ยจะไม่ขอให้กินแล้วนะนะวันนี้วันเดียว
ได้ได้ได้จ้านิดเดียวพอนะนิดเดียวพอ
นิดเดียวแต่นิดเดียว เดี๋ยวขวัญล่าเนี่ยลิ้นให้นะ นี่มีความสุขจังเลยกินเลยกินเลยกินให้หมดเลยนะ
ฉลองให้ได้น้องสาวเพิ่ม
นั่นน่ะสิจ้าเราสองคนก็มีความสุขไปด้วยนะมีน้องสาวเข้ามาบ้านเนี่ยก็มีสีสันขึ้นเยอะเลย
มันมันมันกัดคอทำไมมันขมอย่างนี้นะจ๊ะ
โอ้ยเนี่ยแหละมันครั้งแรกนะเดี๋ยวก็ชินกินอีกนิดนึงกินอีกนิดนึงมันจะได้ชินไงอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะคุณเทพนะเฮ้ย เป็นยังไงเป็นยังไงคะคุณเทพ
โอ้นี่ขนาดมันขมอย่างนี้คนเรายังจะชอบดื่มอีกเนาะขวัญล่าเนาะคุณเทพว่า
ก็เดี๋ยวก็กินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันเนี่ย
มันไม่เห็นอร่อยตรงไหนเลยอ่ะ
ก็ชินไปเองเดี๋ยวก็อร่อยกินอีกนิดนึงกินให้หมดเดี๋ยวถ้ากินหมดนะเดี๋ยวคุณเทพเนี่ยก็จะชินใช่ไหมแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าอร่อยเดี๋ยวต่อไปคุณเทพนะก็จะกินเก่งมากเลยเชื่อ
เดี๋ยวพอแล้วดีกว่าจ้ะ
เชื่อขวัญล่าสิแหมขวัญล่าขอแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวกินนะกินนะ ทำเพื่อขวัญล่าหน่อยนะ เป็นไงคะคุณเทพ
ยิ่งดื่มหลายๆแก้ว
เออ เออ
ความรู้สึกของเทพก็เริ่มเปลี่ยนไป
คุณเทพคะ ไหวไหมคะคุณเทพ
อาการมึนงงก็เกิดขึ้น
มัน มันมึนๆเนาะขอล่าเนาะ
มันมึนเหรออีกแก้วไหมคะอีกแก้วอีกแก้วหนึ่งอีกแก้วหนึ่งนะคะคุณเทพคะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิด
จากสองแก้วเป็นสามแก้ว
นิดเดียวพอแล้วนะคุณเทพว่างี้นิดเดียว
นิดเดียว
จาก
พอแล้ว
นิดเดียว
สามแก้ว
จ้ะ
ค่ะแก้วสุดท้ายแล้วนะนี่สุดท้ายแล้ว
เป็นสี่แก้ว
ขอบใจจ้ะขวัญล่า
กินให้หมดนะคะ
ตั้งแต่ได้แพรวจันมาเนี่ยโอเคเลยนะ
เรามีความสุข
ขวัญล่ามีความสุขคุณเทพก็มีความสุข
ใช่มีสีสันขึ้นเยอะเลยค่ะคุณเทพค่ะอุ้ย เป็นไงคะคุณเทพ คุณเทพ พอแล้วเนาะ
เวลากินในพวกนี้เขาบอกว่ามันชอบขาดสติใช่ไหมขวัญล่า
นั่นนะสิ
แต่กินเหล้าแล้วเนี่ยคุณเทพมันคิดเลย คิดอยู่ในใจเลย
คิดว่าอะไรคะคุณเทพ
คิดในใจมาตลอดว่าทำไมต้องไม่กินไอ้พวกเนี้ยแล้วมันจะต้องขาดสติ กินเหล้าอย่าให้เหล้ามันกินเหล้า เข้าใจไหม
ใช่ค่ะคุณเทพค่ะเอาอย่างนี้ถ้า
อีกอีกหน่อยอีกหน่อยหน่อยขอขออีกหน่อยนิด
เอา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 อีกหน่อยละค่ะอีกหน่อยหนึ่งนะคะ
เริ่มติดลมแล้วครับขออีกหน่อยขออีกหน่อย
ค่ะคุณเทพ
มีสติ สัมปชัญญะ
กินกินให้หมดค่ะกินให้หมดเอาให้เต็มที่แล้วค่ะคุณเทพค่ะ คุณเทพ
จ๋า
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวขวัญล่าไปก่อนนะเดี๋ยวขวัญล่าน่ะ
เออ เออขวัญล่าจะไป
ไปรอคุณเทพ
ขวัญล่าจะไปไหนเหรอจ๊ะ
เดี๋ยว ก็เดี๋ยว
ฮะ
ขวัญล่าเนี่ยจะไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็รอคุณเทพในห้องนะคะ
อาจจะไปรอคุณเทพอยู่ที่ห้องอาบน้ำแต่งตัวให้สวยๆโอเค
ไปแล้วนะ
ขวัญล่าเดี๋ยวรู้ใจคุณเทพจริงเลย ขวัญล่าไอใส่น้ำหอมไม่กินที่คุณเทพชอบด้วยนะจ๊ะ แต่งตัวสวยๆนะ เพิ่งรู้ว่าการดื่มสุเราเมายาเนี่ยนะ
สุราเขาไม่ใช่สุเรา
เอ้าเสียงใครวะ
ทำไมกรุงเทพอาการแปลกๆปกติกรุงเทพไม่เป็นแบบนี้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
กินเหล้านะแม่นะ อย่าให้เหล้านะมันกินเหล้า เราต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมล่ะ อะไรน้องอะไรมองหน้าพี่ใหม่
เฮ้ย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 
มองหน้าพี่ใหม่
เฮ้ยอย่าอย่า
อย่ามองหน้าอย่ามองหน้า
โอ้ยเก่งเหลือเกินเวลามีเรื่องมึงก็วิ่งตลอดอะ
จำไว้นะจำไว้นะเด็กเยาวชนรุ่นใหม่นะครับ อย่าไปคิด อย่าไปคิด มันไม่ดีนะมันไม่ดีสุขภาพเข้าใจไหม อะไรนะ ไม่ดีแล้วมึงกินทำไมโอ้โหตอนล้อตอน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ขอโทษครับ พี่ชายมาพี่ชายมา
มึงคุยกับใครอ่ะ
เออขอบคุณครับพี่คีครับ
คุยกับกูเนี่ย
พี่อย่าไปกินนะรู้ไหมไอ้เหล้าหรือไอ้พวกเนี้ยมันไม่ดี
มึงนี่เมาเหมือนนะเหมือนตอนเมาอยู่บ้านนะกูดูอยู่
ขอโทษนะครับเยาวชนอย่าเอาแบบอย่างนะครับเพราะ
โอ้โหโอ้โห
ไอ้น้องถามว่ากินเหล้าไม่ดีแล้วมึงกินทำไมวะพี่ ก็นี่ไง นี่ไงกินให้ดูนี่ไง กินให้ดูถึงรู้ว่ามันไม่ดี อย่าไปเอาแบบอย่างนะเข้าใจไหมเข้าใจ ขวัญล่าอยู่ไหนเนี่ยขวัญล่า เออพี่บินครับ ราชดำเนินให้ผมหน่อย
และชนิดเกิงครับ เมาไม่พอยังตลกอีก คุณเทพ
เพราะผิดเรา มันร้าย แต่ก็ ยังพ่าย พิษรัก ความในใจ ประจักษ์ คุณเทพสมัคร มุ่งมั่น ในเมื่อ เมียรัก ร้องขอ คุณเทพก็ต้องบ ริการ
คุณเทพ ทำไมเมาไม่มีสติอย่างนี้เนี่ย ไม่ได้การอ่ะ ฉันต้องคอยดูแลอยู่ห่างๆเกิดอะไรขึ้นฉันได้รู้เรื่องด้วย
คอยดูนะ จะจัดแจมๆให้ขวัญล่าที
โอ้โหกูได้ดูแล้วมึงแต่แจ่มๆกูดูแล้วเอาแล้วมึงไอ้เหี้ยต้องติดเกาะเกาะติดแล้วสถานการณ์
ถ้าแม่อยากรู้ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นนะ ตามไอ้เทพนะ
อ้าวกูไม่ต้องตามกูตามด้วย
ด้วยความมึนเมา ที่ตัวเองก็ไม่เคยดื่ม หาไม่ยากกับการคุมสติ